ครับเฮียคร
ครับเฮียครัับ
บ
โอ้โห มาอีกแล้วว่าไงน้อง
มีรอกพลาสติกไหมครับ
นะโอ้ Daiwa Ballistic
ฮะ
เดี๋ยวจัดให้
ฮะ
นี่เลยครับ รอก Daiwa Ballistic นี
อุ้ย่
ยังเฟี้ยวครับ ตัวนี้นะครับ Body Air Drive Design ด้วย โอ้โห ดูดูเฟืองซะก่อน ตัวนี้มี Maxsil ด้วย Maxsil งงไงอะไรอะงงดิ Venom อะครับ รู้จัก Venom ป่ะ นั่นน่ะ feel เดียวกัน แล้วก็มีเบอร์ สองพันห้าร้อย กับ สามพัน นะครับ บอกเลยว่าความเบานี่รู้เรื่อง อ่ะ ฝากถือหน่อยน้อง
ครับ
นี่เดี๋ยวหมุนให้ดูความนิ่ม บอกเลยนะครับ เหมือนขับรถเบนซ์ตีปลอมอะครับ ของแท้ครับ ตัวเนี้ยหกสองศูนย์ศูนย์ Daiwa Ballistic ฮะ
ใช่ใช่เหรอเฮีย
เอาก็ Ballistic ไง
ไม่ใช่ครับ
ไม่ครับ
ฮะ
พลาสติก
ฮะ
พลาสติก
พลาสติก
ครับ
ใช่
นะ
ครับ
โหเนี่ยแหละเฮียตัวนี้แหละครับ
เนี่ย พลาสติก
ใช่ครับ
อืม โหเราก็นึกว่า Ballistic ลอกพลาสติกอะ
นี่แหละครับที่ตามหา
ครับผม เฮีย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ฮะ
อุ้ย
เฮ้ยอ้าวน้อง จัดเลย
ครับ